พลังแห่งการให้อภัยและการอโหสิกรรม เป็นแนวทางอันประเสริฐที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน และเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้น้อมนำมาเป็นเครื่องมือนำทางชีวิต หนึ่งในนั้นคือสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี) พระอริยสงฆ์ผู้เป็นที่เคารพและศรัทธาของปวงชนชาวไทย บทอธิษฐานขออโหสิกรรมของท่านนับเป็นแสงสว่างนำทางให้พวกเราได้ชำระล้างจิตใจ และก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งความสุขและสงบอย่างแท้จริง ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านและเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้กระผมก็มีบทอธิษฐานขออโหสิกรรม และขอขมาที่สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความจากสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี) มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แต่ก่อนที่ทุกๆท่านจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากทุกๆท่านกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนที่จะพูดเรื่องอโหสิกรรม เราควรเข้าใจเสียก่อนว่า กรรมนั้นมีอิทธิพลต่อชีวิตเราอย่างไร ในบทอธิษฐานของสมเด็จโต ท่านกล่าวถึงกรรมไว้หลากหลายประเภท ทั้งกายกรรม คือการกระทำทางกาย ไม่ว่าจะเป็นการเบียดเบียน การทำร้าย หรือการช่วยเหลือเกื้อกูล วจีกรรม คือการกระทำทางวาจา ทั้งคำพูดที่ก่อให้เกิดความแตกแยก คำหยาบ คำส่อเสียด คำโกหก รวมถึงคำพูดในเชิงสร้างสรรค์ให้กำลังใจ และมโนกรรม คือการกระทำทางใจ อันได้แก่ความคิดอกุศล เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือความคิดกุศล เช่น เมตตา กรุณา ปัญญา ทั้งสันจิกรรม คือกรรมที่ทำโดยเจตนา และอสัญญาจิกรรม คือกรรมที่ทำโดยไม่เจตนา หรือรู้เท่าไม่ถึงการ กรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เจตนาหรือไม่ก็ตาม ล้วนส่งผลต่อชีวิตของเราทั้งสิ้น เปรียบเสมือนเงาตามตัวของท่าน ลองคิดดูว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตไป ย่อมมีบ้างที่กาย วาจาใจของเรานั้นไปกระทบกระทั่งหรือร่วงเกิน หรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี การสั่งสมกรรมเหล่านี้ไว้ ย่อมเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่ผูกมัดจิตใจเราไว้กับความหมองมัว ขุ่นมัว ความไม่สบายใจ และอาจนำไปสู่วัฏจักรแห่งการจองเวรไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการขออโหสิกรรมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง เปรียบเสมือนการปลดล็อกโซ่ตรวนนั้นๆ เพื่อให้จิตใจของเราเป็นอิสระ เบา สบาย และพร้อมที่จะก้าวไปสู่ความดีงาม และความเจริญรุ่งเรืองต่อไป บทสวดอธิษฐาน การขอขมาและอโหสิกรรมของสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี) แบบง่ายๆ สั้นๆ แต่ได้ใจความ สามารถปฏิบัติได้ ดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้กล่าวคำขออโหสิกรรม โดยกล่าวตามนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจกัมมัง อสันจิตจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่าน ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ขอท่านโปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และกรรมที่ใครทำต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอสิ้นสุดเวรกรรมต่อกันเทอญ บทสวดนี้เน้นการขอขมากรรมที่ได้ทำไปทั้งกาย วาจา ใจ ทั้งที่เจตนาและไม่เจตนา ขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ และในขณะเดียวกันก็ให้อภัยแก่ผู้ที่เคยทำไม่ดีต่อเรา เพื่อเป็นการตัดเวรตัดกรรมซึ่งกันและกัน ดังที่เราได้ยินในบทสวดเบื้องต้นว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง นั่นหมายถึงกรรมที่เราได้กระทำผ่านกาย วาจา และใจ สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง หมายถึง กรรมที่เราทำลงไปโดยเจตนา หรือไม่เจตนา โดยรู้เท่าไม่ถึงการ กรรมเหล่านี้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เจตนาหรือไม่เจตนา ล้วนส่งผลต่อชีวิตเราทั้งสิ้น เปรียบเสมือนเงาตามตัว ทำให้เกิดความขุ่นมัวและความไม่สบายใจ การขออโหสิกรรม ดังที่กล่าวว่า ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม คือขอท่านทั้งหลายโปรดยกโทษนั้นๆแก่ข้าพเจ้า ขอให้เป็นการอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ จึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เปรียบเสมือนการปลดล็อกโซ่ตรวน เพื่อให้จิตใจเราเป็นอิสระเบาและสบาย พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไป สมเด็จโตพรหมรังสี ท่านได้นำพาพวกเราไปสู่อุดมการณ์ที่สูงขึ้น โดยการยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน การกระทำเช่นนี้มีความหมายลึกซึ้ง คือการที่เราประกาศต่อคุณพระรัตนตรัย ว่าเราขอมอบการอภัยนี้เป็นเครื่องบูชาอันสูงสุด และปรารถนาให้กุศลผลบุญแห่งการอภัยทานนี้แผ่ไพศาลออกไป และเพื่อให้การอโหสิกรรมนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ท่านยังสอนให้เราอธิษฐานขอให้พระองค์ทรงดลบันดาลให้ผู้ที่เคยมีเวรกรรมต่อกัน กลับมามีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรต่อกัน นี่คือการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรด้วยพลังแห่งธรรมะและอำนาจแห่งการให้อภัย เป็นการสร้างสันติอย่างยั่งยืน การสวดบทอธิษฐานขอขมาอโหสิกรรมของสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี) หรือบทสวดใดๆก็ตาม หากเราเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้ง แล้วน้อมนำไปปฏิบัติด้วยศรัทธาและมีสติ ย่อมก่อให้เกิดอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ทั้งต่อตนเองและคนรอบข้าง การให้อภัยและการขออโหสิกรรม เป็นประตูสู่ความสงบภายใน เป็นการตัดเวรตัดกรรม และเป็นการสร้างบุญบารมีที่ประเสริฐ การเลือกบทสวดนั้นไม่มีเกณฑ์ตายตัว ไม่ว่าจะสั้นหรือจะยาว ขอแค่มีความเข้าใจในความหมาย มีการเลือกบทสวดให้ตรงจุดประสงค์ของเรา มีสติและกำลังใจ ไม่จำเป็นต้องฝืนสวดบทที่ยืดยาวจนเกินไป มีศรัทธาและกำลังใจ ให้สวดแล้วรู้สึกสบายใจ เกิดความปิติ เข้าถึงแก่นแท้ของคำสอน บทสวดที่ดี ควรมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับหลักธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เรื่องงมงายหรือขัดต่อเหตุผล การขอขมาหรือขออโหสิกรรมนั้น สามารถทำได้ทุกวัน เพื่อขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ เมื่อเรามีจิตใจที่ผ่องใส ปัญญาก็จะเกิด ชีวิตก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ดี ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ตั้งใจฟัง และขอให้พลังแห่งการอภัยนี้นำพาทุกท่านไปสู่ความสุขความเจริญ ความสงบร่มเย็นในชีวิต ขอให้ทุกๆท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดี ไม่มีความทุกข์ ขอบคุณครับ